กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องแครอทนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Brawl stars กับเพื่อน อยู่ห้องนี้มีสี่คนนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย
เอ่อผมมาจากช่องมิจินะครับ ซึ่งก็ได้มา collab กันในเล่นเกมกันในวันนี้นะครับ
ครับ แล้วก็จะทำการเชิญเขานะครับ ได้ทำการเชิญไปแล้ว จะเป็นเกม Brawl stars ครับ ผมก็ชอบมากครับ ชอบเกมค่ายนี้มาก พอยังเพื่อนปะ
กับเพื่อนก็
ครับ
ไม่แปลกหรอก
ใช่ครับ ใช่
เริ่มเกมกัน โอ้เราเจอแฟรงเกนสไตน์ครับผม
ซึ่งมันทุบนี่เราหายเลยนะครับนี่
โอ้เน็ตผมจะไม่ ping นะครับ ถ้าเน็ตผม ping ผมจะหัวร้อนมากเลยนะ
ครับไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะเอากล่องออกไปทำไมนะครับนี่
เออมันเขาจะออกวันเดียวนะเขา rematch ทุกวัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ เอาเอาไหนดีเอาเอาใครก่อนนี่ไงมันมามา อืมอืม ตัวผมหวดไปครับ
ลงลงเล็กน้อยถึงปานกลาง
อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ารูกูเลยจิ๊บ
โทษทีโทษที ผมก็ได้ตายไปแล้วครับ เพื่อนผมแบกครับ
เราลงเมจิกันแบก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เรียบร้อย สวย อีเออ
เออเรียบร้อยโดน
เราก็จะทำการเล่นอีกตานะครับ ก็จะทำการเล่นอีกตานะครับ
เกมเก่าเกมเก่า
เกมเป็นเกมที่เก่ามากครับ แต่ผมก็เล่นนานแล้วแต่เกมนี้
ตั้งแต่ป สี่
อืม
เนื่องจากห้องมีสี่คนอาจจะมีเสียงรบกวนลอยมาจากไกลๆนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้อืมอืมอืมตาย
ตรงอ่ะ
โอ้เกือบตายครับตัวนี้ reload ช้ามาก ผมอัพแค่สี่เองครับ ก็อาจจะเล่นกระโปกหน่อย
เกมมันเก่งครับแต่เพื่อนผม
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดี เดี๋ยวผมทำกัน เข้าไปแล้วนี่นี่ เดี๋ยวตัวน้ำหอมเขาตัวน้ำหอมคือเขาได้อัน ulti ไปแล้วตัวน้ำหอมเขาได้ ulti ไป ผมจะเข้าเลย วิ่งไวครับ ผมไม่กลัว อืออืออือเรียบร้อยครับชนะ
ค้างกลางอากาศเลย โอ้ my god
<laughs> ก็ ขอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมมัน มันอัดคลิปไม่ได้เยอะครับ ก็กลับสวัสดีทุกคน ที่เข้ามาดูขอบคุณครับ